คำถามนี้อ่ะเอาแบบนี้เล่าแบบนี้ วันหนึ่งที่เหมือนมีเวลา สี่ห้า ชั่วโมงไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราซื้อช่องเฟนทอล์กนะคะ <laughs> เราไม่ได้มานานเราก็ใช้เวลานี้เลยนะคะ
เออ
เออ ก็คือว่าเป้าหมายทางการเมืองของลิซ่ามีมาตลอด วันที่การเป็นสสการเป็นนักการเมืองมันห่างไกลชีวิตของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมาก การที่เข้าใกล้การเมืองที่สุดคือการเป็นผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าว
อืม
ลิซ่าไม่เคยเป็นผู้สื่อข่าว โต๊ะอื่นเป็นผู้สื่อข่าวการเมืองโดยตลอด และเลือกที่จะเป็นผู้สื่อข่าวการเมืองเพราะชอบการเมือง
อืม
วันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการเป็นผู้สื่อข่าวทางการเมืองไม่ตอบโจทย์เราแล้ว เราเลือกที่จะออกมาแล้วเรากลับไปทำธุรกิจช่วยพ่อแม่ที่บ้านทำธุรกิจ วันหนึ่งพอมันมีพรรคอนาคตใหม่อ่ะที่เขาบอกว่าฉันไม่ชอบคำนี้นะแต่ว่ามันดูแบบคำคำมันสวยเกินไปอ่ะกระดิ่งในใจมันดังขึ้นอ่ะ
อืม
เออคำเนี้ย แล้วฉันรู้สึกว่าคนนี้เป็นใครวะ
อืม
ธนาธรอ่ะ คือคนนี้เป็นใครวะ นู่นนี่นั่นมันมันก็ดูไกลเราอยู่ดีอ่ะแต่พอวันหนึ่งที่ธรรมศาสตร์วันนั้นเปิดตัวช่อ เปิดตัวช่อเป็นโฆษกพรรคใช่ไหมแล้วเรากับช่อเป็นเป็นเป็นเพื่อนใน friend ใน Facebook กันอยู่แล้ว แล้วช่อก็เปิดตัวแล้วเราก็ไปเม้นช่อว่ายินดีด้วย ดีใจด้วยมากๆ หรืออะไรสักอย่าง something แบบคำสั้นๆอ่ะ แล้วช่อบอกว่าคิดถึงพี่จัง คิดถึงพี่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
โดนแล้ว
เออ กูรู้สึกว่าแบบ
โดนตก
เชี่ย มันไม่ใช่แค่กระดิ่งแล้วตอนนี้คล้อง คล้องในใจกูมันตึงตึงตึง มันดังหนักมาก น้องชาย